พลพรรคนักปรุง
สวัสดีครับพลพรรคนักปรุงครับ คุณผู้ชมครับ เชื่อไหมครับว่าเราเดินทางมาถึงปีที่ แปด แล้วนะครับ กว่า สองพันห้าร้อย สูตร เทคนิค เคล็ดลับในการทำอาหารดีๆ อีกเป็นร้อย ไม่น่าเชื่อเลยใช่ไหมครับพลรู้สึกมีความสุขเหลือเกินนะครับ ที่การทำอาหารของพลเนี่ยได้สร้างสิ่งดีๆ มากมาย และหลายคนก็เอาสูตรในรายการของเราเนี่ยครับไปประกอบอาชีพ หลายๆ คนก็ใช้ในเรื่องของการศึกษา หลายๆ คนก็ไปปรุงให้ที่บ้านรับประทานกันอร่อยอร่อยไปทั่วหน้านะครับ และวันนี้ก็ถึงเวลาแล้วที่พลคิดว่าพลควรจะสร้างนักปรุงใหม่ๆ ให้ได้มีโอกาสดีๆเหมือนพลนะครับ วันนี้นะครับเราจะมีนักปรุงมาร่วมปรุงอาหารกับพลในรายการถึง สาม คน พวกเขาและเธอจะเป็นใครกันบ้าง อดใจรอสักครู่หนึ่งพบกันในช่วงหน้าครับ
พลพรรคนักปรุง พลพรรคนักปรุง
สนับสนุนรายการโดย ผลิตภัณฑ์ตราคิโคแมน ผลิตภัณฑ์ตราชาวเกาะ กลับไปอยู่กับพลพรรคนักปรุงนะฮะข้างๆผมพิธีกรนักปรุงคนใหม่ของเรานะครับ ต้องบอกว่าไฟแรงครับ เพราะว่าเริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยก็สองเตาเลยนะฮะสวัสดีครับปิงครับ
สวัสดีครับพี่พล
ครับผมนะฮะและนี่ก็คือพิธีกรคนใหม่ของเรานะครับ ปิงสุรกิจเข็มแก้ว เห็นปิงเนี่ยแข่งมาตลอด
ใช่ครับ
ความสนุกของการแข่งมันคืออะไรอะน้อง
ท้าทายตัวเองครับ
อืม
คือทุกงานแข่งอะครับมันมันจะเป็นบททดสอบและการเรียนรู้ของเราเสมอครับ
แต่พี่มีคำถามหนึ่ง บางทีเราไปได้รางวัลอะไรใหญ่ ๆ มาแล้วอะเวทีเด็กๆ ไม่ประกวดละ แต่ปิงก็ยังไป
มันอยู่ที่โจทย์ของสนามนั้นๆครับก่อนหน้านี้ผมแข่งของคาวมา
อืม ครับ
ส่วนสนามที่พี่พลเจอผมเนี่ยมันคือของหวานก็เลยอยากว่าท้าทายตัวเองว่าแบบเราจะทำได้ขนาดไหนเพราะผมเชื่อว่าทุกการแข่งขันมันทำให้ผมโตขึ้นเรื่อย
อืม แล้ววันนี้ปิงก็มาเป็นหนึ่งในพิธีกรของรายการเรานะครับเมื่อกี้ปิงล้ำหน้าพี่ไปแล้วว่า
ๆครับ
เขาเอาผักผักโปยเล้งลงไปผัดกับน้ำมันแล้วก็เมื่อกี้พี่เห็นว่าปรุงรสด้วยเกลือนิดนึง
<laughs> ผักโขม ใช่ ปรุงรสด้วยเกลือนิดหน่อยครับ
นะครับ ส่วนแซลมอนที่เป็นตัวพระเอกของเมนูนี้
ใช่ครับ
เมนูนี้จะเป็นสไตล์ญี่ปุ่นใช่ปะ
ใช่ครับ
ปิงจะทำแซลมอนซอสเทริยากิ
ทะเลกิ
ยูปรุงปลาแซลมอนของยูไปทีนี้ในครัวของผมผมมีข้าวกล้อง
ได้ครับ
แต่เป็นข้าวกล้องญี่ปุ่นนะฮะ ผมก็ล้างให้สะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้ เม็ดมันสีแบบทึบๆอย่างเงี้ยครับ แปลว่ามันจะดูดน้ำเข้าไปแล้วนะครับ แต่ความพิเศษของข้าวของผมเนี่ยจะปรุงรสให้อูมามินิดนึง จะใส่คอมบุลงไป คอมบุเนี่ยนะครับคุณผู้ชมหลายๆคนอาจจะแบบว่าเอ๊ะมันมันคืออะไร มันคือไอ้แหล่งที่มาของรสที่เราเรียกว่าอูมามินะครับ มันเป็นสลายตัวหนึ่ง แล้วก็เวลาที่เราซื้อมามันแห้งๆ แล้วมีเหมือนแบบเนี่ยครับขาวๆติดอยู่หลายๆคนนึกว่าสกปรกไปล้างไอ้ขาวๆนี่แหละครับเป็นตัวรสอูมามิเลย ผมจะใส่ลงไปนะครับ แล้วก็จะเพิ่มแบบ texture เพิ่มอะไรนิดนึง ใส่ข้าวโพดลงไปนะฮะ เอาข้าวโพดดิบเนี่ยแหละครับ เพราะว่าเราจะหุงพร้อมกับข้าวนะครับ คืออันนี้เป็นเทคนิคที่เรียนรู้จากคนญี่ปุ่นครับคุณผู้ชม ปรุงรสด้วยเกลือนิดนึง มันจะได้แบบว่า ชูรสดันทุกอย่างขึ้นมาให้สวยงาม หลังจากนั้นนะครับไปตั้งไฟครับผมพอตั้งไฟเดือดแล้วเนี่ยเราปิดฝาลดไฟหุงให้มันสุกดีใช้เวลาประมาณสิบห้านาทีฝากปิงทำละกันอ่าแล้วไงต่อ
ครับ เดี๋ยวจะใส่ตัวขิงผงครับ
โอ้โอเค
ขิงผงเข้าไปครับขิงผงเนี่ย
อืม
มันจะซึมเข้าไปเร็วมากแล้วก็เวลาย่างเนี่ย
อื ม
มันจะทำให้ไม่ไม่ไหม้ครับก็เดี๋ยวเราจะทำซอสครับจะมีส่วนผสมคือโชยุครับ
โชยุต้องมีอ่ะอืม
โชยุครับ
ต้องมีโชยุนะฮะ โชยุมันเป็นเครื่องปรุงที่พี่ว่ามัน Amazing นะมันครบห้ารสเลยอะ
มันใช้ได้กับทุกเมนู
เปรี้ยวหวานเค็มขมรวมถึงอูมามิ
ใช่
ต่อด้วย
มิรินครับ
มิรินนี่ก็หวานอย่างเดียวไม่พอนะครับมันช่วยทำให้ซอสของเราเนี่ยมีสีที่เงาด้วยนะครับก็ประมาณครึ่งถ้วยนะ
ใช่ครับ
อ่าครับอ่าพี่ใส่ให้ละ
แล้วก็เดี๋ยวน้ำเปล่าครับเท่ากันเหมือนกัน
น้ำเปล่าเท่ากันโอเค
ใช่ เพิ่มความสดของซอสเนี่ยด้วยตัวขิงครับ
ครับ ขิงสด
ขิงสดครับใช่
อืม
ขูดๆใส่เข้าไปนิดนึง
อืม
ใส่ผงดาชิครับเป็นผงปลาแห้งญี่ปุ่นครับมันจะเพิ่ม
ครับ
flavor ที่เป็นกลิ่นปลากลิ่นหอมๆแป้งข้าวโพดครับ
โอเค
คือปกติแล้วเนี่ยถ้าถ้าเราใส่แป้งข้าวโพดตอนหลังเนี่ยเราจะต้องผสมน้ำซอสจะจืด
ครับ อ๋อโอเค
ผมเลยเอาตัวแป้งเนี่ยเข้ามาใส่ตั้งแต่ตอนแรกใช่ครับ
ใส่ตั้งแต่ตอนแรกเลยอือฮึน้ำปลาทรายแดงใส่ไหมคุณ
ใส่ครับใส่นิดหน่อยครับใส่
อืม
ประมาณสักสามสิบกรัมครับ
อ่ะก็เท่านี้แหละช่างมาให้ละ โอเคข้าวของผมร้อนดีแล้วนะครับผมปิดฝานะครับแล้วผมก็จะลดไฟลงต่ำหุงไปเลยสิบห้านาทีส่วนปลาเนี่ยเวลาที่เราจะใช้แล้วอ่ะไม่ต้องเข้าตู้เย็นแล้วเนาะ
เวลาเขาทิ้งไว้ข้างนอกครับตัว
ครับ
รสชาติตัวกลิ่นเนี่ยเขาจะซึมได้ดีกว่าครับ
อืม
เราสามารถใส่ตัวน้ำมันช่วยเคลือบเขาได้ครับ
อืมเริ่มใสแล้ว
ใช่ครับ
เดี๋ยวเราจะย่างแซลมอน
ครับด้านละสองสามนาทีแค่นั้นนะครับพลิกบนพลิกล่าง
ครับ อือหือ
เดี๋ยวความร้อนทั้งสองด้านจะเข้าไปตรงกลางครับ
อืมโอเค
แซลมอนส่วนใหญ่นี่เขาจะทานประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเซน
สุกเกินไปก็ด้านเนาะ
ใช่
เราสังเกตด้านข้างได้เนาะเนี่ยมันสีสีมันจะปันๆขึ้นมาแล้วคือสีมันขึ้นมาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เราพลิกด้านได้แล้วเนาะ
ครับ
แล้วมันจะจบลงด้วยการที่ว่าสุกพอดี ว้าวสวยงามข้าวของผมก็เสร็จแล้วเช่นเดียวกัน อ่ะพร้อมแล้วพร้อมแล้วจัดจานครับ
เดี๋ยวเราจะจัดจานกันครับ
ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับแซลมอนเทริยากิกับข้าวหุงข้าวโพดนะฮะวิธีการทำแสนง่ายเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผู้ชมจะได้พบเจอในเมนูของเชฟปิงก็จะเป็นลักษณะนี้เช่นเดียวกัน
ประมาณนี้ครับเป็นเมนูที่ทำง่ายๆครับ
ใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะจากกันวันนี้นะครับให้ปิงส่งท้ายนิดนึงละกัน
ก็เดี๋ยวจะพบกับผมนะครับในช่วง Be the Best ครับ ก็จะเป็นช่วงที่นำเอาอาหารจานสวยๆ กับเทคนิคพิเศษพิเศษ การดึงวัตถุดิบในแต่ละอย่าง
อือฮึ
ทำให้มัน
โดดเด่น
โดดเด่นครับใช่
วันนี้ขอบคุณปิงมากครับผม
ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
และในช่วงหน้านะครับพลก็ยังมีอีกหนึ่งพิธีกรนักปรุงใหม่ของเราคนนี้นะครับ เป็นแม่ลูกอ่อนครับ เขาจะมาปรุงเมนูสไตล์ไหนอดใจรอสักครู่ครับ
พลพรรคนักปรุง
ในเบรกนี้นะครับเรามีอีกหนึ่งคนพิธีกรใหม่นะครับ มาแนะนำให้รู้จักอยู่ข้างๆพลแล้ว ปิงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนะครับ น้องปิงสิปริยาดวงดี วันนี้เอาคุยถึงเมนูที่ปิงจะทำกันก่อนครับ เป็นเมนูอะไร
เป็น hummus dip ค่ะ เป็นเมดิเตอร์เรเนียนเมนู
อืมอืม
คือถ้าไปในแถบนั้นก็จะก็จะไปทุกที่เลยไปร้านอาหารก็จะเจอ
จะเจอ ส่วนประกอบหลักของเขาก็คือ
ถั่วลูกไก่ ก็คือ chickpea นั่นเอง
อืม ซึ่งวันนี้เราจะเอาชิคพีเนี่ยมาทำอะไร process ยังไงบ้างครับ
เราจะเอาไปปั่นค่ะ
ก่อนที่เราจะนำไปใช้เราต้มให้สุกง่ายขึ้น โดยการที่ว่าเรานำไปแช่น้ำก่อนครับ แช่ข้ามคืนเลยก็ได้นะฮะ จะสังเกตว่าพอแช่เนี่ยเม็ดมันจะบวมขึ้นเยอะมากทีเดียวเท่ากว่าๆนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาไปต้ม คนมีตัวช่วยนั่นก็คือหม้อแรงดันนั่นเองนะครับ เวลาคนที่เขาทำอาหารพวกเกี่ยวกับใช้พวกถั่วพวกอะไรเยอะๆที่ต้องอาศัยการต้มเนี่ยครับ ควรจะมีหม้อแรงดันอยู่ที่บ้านเลยนะฮะ หลังจากนี้พี่พลก็จะต้มไปใช้เวลาไม่นาน สี่สิบห้า นาทีเอง ทำไมจะต้องเป็นถั่วลูกไก่
ถั่วลูกไก่ความจริงปิงคิดว่าสำหรับคนที่เป็น vegetarian
อืม
มันเป็นตัวเลือกที่ดีมากในการหาซอสโปรตีนอย่างอื่นมาให้ตัวเอง
อืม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 พี่พลเนี่ยเจอกับปิงครั้งแรกเนี่ยผ่านเพจของหนูใช่ไหมที่มีชื่อว่า
In the Pink Journal จากเป็น Instagram Account เล็กเล็กๆเลยที่ปิงทำขึ้นมาเพื่อตัวเอง
ครับ
ออกกำลังกายไประดับหนึ่งเราก็จะเราจะอยาก keep track ของการออกกำลังกายตัวเอง
อือหือ
เราก็เลยมาใส่ใจว่าเรากินอะไร ปิงก็เลยหันมาทำอาหาร
ครับ
healthy พอทำไปได้สักพัก เริ่มมาสนใจทางด้านการแต่งจาน การทำให้นอกจากอาหารจะ
อ่าฮะ
healthy แล้วดูอร่อยดูดี
อ่าฮะรูปก็สวยนะ
แล้ว ใช่แล้วมันก็เลยกลายไปเป็น
อ่าฮะ
passion อีกอันคือการถ่ายรูปอาหาร
อ่าแล้วเรื่องของเด็กตัวเล็กล่ะ
ช่วงที่คลอดใหม่ๆ ปิงเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหมือนเหมือนคุณแม่ทุกคนนะคะสนใจเรื่องหุ่น
อือหือ
ว่าแบบเฮ้ยเราจะกลับมาเหมือนเดิมไหมอะไรเงี้ยค่ะ ปิงก็เลยพยายามหาแรงบันดาลใจให้ตัวเอง แล้วแรงบันดาลใจหลักๆของปิงเนี่ยคือ Instagram Account ของคนอื่น มันก็ช่วยให้เราเป็นผลักดันตัวเอง
แล้วก็ลดได้จริงๆอ่าฮะโอเคถั่วลูกไก่ของเรา
ก็ ลดได้จริงๆค่ะ
สี่สิบห้า นาทีแล้วนะครับ เราต้องปล่อยแรงดันของเขาด้านไหนเนี่ยนะครับ ให้ออกมาครับนะฮะปล่อยนะครับ โอเคครับพอมันนิ่งแล้วนะฮะแปลว่าแรงดันข้างในหมดละพลค่อยปลดล็อก ว้าว เอาละ บวมขึ้นเยอะอีก step หนึ่งนะครับแต่ก่อนใช้เนี่ยพักให้เย็นก่อนนิดนึงก็ดีเนาะพี่ใส่ให้นะ
ได้ค่ะ เราก็จะใส่
กระเทียมโอเค
กระเทียมค่ะแต่ว่ากระเทียมความจริงไม่ต้องหั่นก็ได้นะคะมันก็บดเท่าไหร่แล้วแต่ปิง
อืมช่วยมันนิดหนึ่ง
ช่วยมันนิดนึง เมนูที่ทำง่าย
ครับ
มาก
เกลืออาจจะชิมไปด้วยนะพี่ว่า
ๆใช่ค่ะ เลมอน
ใส่น้ำมันมะกอก
ใส่ประมาณสามช้อนโต๊ะนะคะ
ครับ
ง่ายมาก
อืม
คอยเติมน้ำ
ใช้น้ำเพื่อปรับไอ้เนื้อสัมผัสใหม่
ใช่ค่ะ จะต้องช่วยมันคนนิดนึง
อืมอืม ต้องช่วยเครื่องเขานิดนึงเนาะ
ใส่ cayenne pepper เข้าไปนิดนึงนะคะ
ปรุงรสใช่ไหม
ปรุงรส ปั่นต่อค่ะ โอเคน่าจะได้แล้วค่ะ
ว้าวเราจะเสิร์ฟกับอะไรดีคะ
ส่วนใหญ่ปิงก็จะจิ้มผัก
อือหือ
แต่ว่าถ้าเกิดวันเป็นเมดิเตอร์เรเนียนจ๋าๆเลยก็คือจะมี pita bread
pita bread ก็เป็นขนมปังแบบ
ใช่เป็นขนมปัง flatbread ก็
flat flat bread รูปแบบหนึ่ง
หาซื้อได้ตามซูเปอร์ทั่วไปค่ะแล้วก็มาปิ้งนิดนึงให้มันแบบร้อนๆอุ่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อือหืออือหือ แล้วโดนความร้อนเสร็จแล้วก็ต้องรีบกินด้วยนะถ้าเผื่อคุยเพลินทิ้งมันไว้ก็
แห้ง
แห้งกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อืม
นะคะ
ครับ สำหรับแฟนๆพลพรรคนักปรุงจะได้อะไรจากการชมปิ๊งทำอาหารครับ
ได้เมนูสุขภาพง่ายๆมากๆที่ที่คุณแม่ก็ทำได้ไม่ว่าจะ ยุ่งมากแค่ไหนแค่เราแค่เราเตรียมนิดนึงว่าเราต้องการจะทำอะไรปิงเนี่ยค่ะเป็นคนหนึ่งที่หาความรู้มาให้แล้วก็จะมาแชร์
อืม
สูตรเหล่านี้กับคุณผู้ชม
อืม อืมแล้วจากที่พี่พลสังเกตอย่างหนึ่งก็คือว่าปิ๊งได้ใช้ชีวิตเรียกว่าเกือบครึ่งหนึ่ง
อืม
อยู่ในต่างประเทศ
ใช
นะครับพบกับปิ๊งครั้งหน้า
่ค่ะ
ปิ๊งช่วยสอนภาษาอังกฤษพวกเราหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
พี่พลมีความรู้สึกว่ามันจะมีศัพท์ ทางด้านอาหารหลายๆอย่างที่บางทีหลายๆคนที่ทำอาหารแต่อาจจะอ่านภาษาอังกฤษไม่คล่องเนี่ยเขาจะไม่เข้าใจคำศัพท์นั้นหรือว่าเอ๊ะ
ใช่
ingredient นี้แปลว่าอย่างไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ค่ะเห็นด้วยเพราะอย่างสูตรหลายๆสูตรตามอินเทอร์เน็ตเนี่ยค่ะเป็นภาษาอังกฤษ
ครับ อืม
แล้วบางทีเราก็ไม่รู้ว่าแบบวิธีการปรุงหรือว่าเขาเรียกกันว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ปิงก็จะมาช่วยแล้วก็เสริมเป็นนิดๆให้
ครับ
ให้ได้ฟังกัน
อาจจะเป็นยังไงต้องคอยติดตามชมครั้งหน้านะครับดังนั้นพบกับปิ๊งได้นะครับในรายการพลพรรคนักปรุงในช่วงของ
Time to choose ค่ะ
ถึงเวลาที่คุณผู้ชมจะต้องเลือกแล้วนะครับขอบคุณปิ๊งมากนะครับยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับในวันนี้เรายังมีอีกหนึ่งนักปรุงเห็นมาว่ามากันเยอะจริงๆหนนี้นะครับจะเป็นใครมากับรสชาติแบบไหนสักครู่เดียวครับ
พลพรรคนักปรุง
กลับมาอยู่กับพลพรรคนักปรุงนะครับคุณผู้ชมก็ได้พบกับสองพิธีกรใหม่นักปรุงของเราไปแล้วนะครับน้องปิงแล้วก็ปิงนะฮะมาในช่วงนี้นะครับเรายังมีอีกหนึ่งครับอยู่ข้างๆผมแล้วนะครับเชฟยีสต์นะครับนุกูลกวินรัตน์เรียกแบบ
ครับสวัสดีครับทุกคน
สวัสดีครับเรียกแบบเต็มเลยนะอาชีพของการเป็นเชฟของยีสต์เริ่มต้นจากไหน
คงเหมือนเชฟทั่วๆไปมั้งครับก็คงแบบชอบทำอาหารชอบกินชอบอะไรพวกเนี้ย
แล้วไปทำอาหารอยู่ที่ฝรั่งเศสได้ยังไงครับ
ก็รู้สึกว่าเราพอเราทำอาหารไปเรื่อยๆปุ๊บเราก็เราอยากทำเป็นอาชีพแล้วรู้สึกว่าเออมันเราน่าจะมาทางนี้แหละเราชอบแล้วไปเรียนดีกว่า
คนดูจะได้เห็นอะไรจากยีสต์สไตล์การอาหารประมาณไหนอืม
เออจะเป็นสไตล์แบบบ้านๆครับไม่ไม่ได้แบบประดิษฐ์ประดอยอะไรมาก
ครับ ยีสต์มีเมนูอะไรมาฝากครับมะเขือม่วงอืม
สำหรับวันนี้เป็นเมนูมะเขือม่วงเคจุนครับ
ครับ
ก็ใช่
เคจุนนี่มันก็เป็น
เป็นเป็นเหมือน
ครับเครื่องเทศ
สไปซ์ใช่เครื่องเทศชนิดหนึ่งส่วนผสมหลักๆมันจะมีพวกปาปริก้ามีผงกระเทียมมีใบชามอะไรพวกเนี้ยครับ
พูดมาแค่นี้มันจะไม่อร่อยได้ไง
เออ ใช่เขาจะนิยมใช้กับพวกของทอดพวกประเภทแบบอ่ะปลาหรือไก่อะไรพวกนี้ก็ได้ครับ
อืมมันเป็นอาหาร
วันนี้เราจะมาใช้ทานร่วมกับผัก
โอเคอย่างนั้นเดี๋ยวเตรียมส่วนของยีสต์เลยดีกว่าเพราะว่าเดี๋ยวจะดูยีสต์ทำก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวพี่พลจะทำอะไรมาเสริมเพิ่มเติม
หลักๆวันนี้จะเป็นตัวนี้ครับพระเอกของเราก็จะง่ายมากเราจะชุบแป้งทอดก็ก่อนอื่นเราก็จะ
ครับ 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 อุ่นน้ำมันโอเคพูดถึงเรื่องน้ำมันพลขอใช้น้ำมันรำข้าวนะครับเพราะว่าทุกคนรู้นะฮะว่าในรายการเราเนี่ยจะใช้แต่น้ำมันรำข้าวเท่านั้นเพราะว่าน้ำมันรำข้าวเป็นน้ำมันที่ผมใช้ละรู้สึกมั่นใจนะครับเนื่องจากว่าเขามีสารอย่างไฟโตสเตอรอลซึ่งช่วยลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลเข้าสู่ร่างกายแล้วยังลดคอเลสเตอรอลตัวร้าย
อุ่นน้ำมันก่อน
แอล ดี แอล ซี ด้วยนะครับ
อันนี้จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ครับเราก็จะใส่ลงไปนี้
ครับ ครับ
แล้วก็ ปรุงรส
ครับ
นี่จะใช้ผงเคจุนนะครับประมาณสักครึ่งช้อนชา
ครับ
ใส่ลงไปนะครับ
ผสมกับแป้งไปเลย
ใช่แล้วก็ปรุงเลยเกลือและพริกไทยเพิ่มอีกหน่อยหนึ่ง
ครับ
คลุกเคล้าครับ
อืม
ต่อไปเราก็จะมา ตัวเกล็ดขนมปังครับจะมาใส่ถาด แบนๆใหญ่ๆสักหน่อยใช่เพราะว่าจะได้ง่ายในการชุบของเรานะครับก็จะมาตีไข่ไก่ครับ
ง่าย
ใช้ทั้งไข่ขาวไข่แดงเลยครับเอ่อเดี๋ยวเราจะมาเริ่มหั่นตัวมะเขือมะเขือม่วงเราเนี่ยครับหั่นเป็นแว่นๆนะครับเอาหนาสักประมาณเซนครึ่งก็ได้
ๆครับ ครับ
ก็งั้นระหว่างนี้เราก็จะมา
ชุบ
ชุบแป้งแห้งไว้ก่อนก็ได้ครับ
อืม ครับ
เสร็จแล้วเราก็จะมาชุบไข่แล้วก็มาชุบเกล็ดขนมปัง
ครับ
อันนี้เวลาทอดผมจะไม่ใส่ทีนึงเยอะๆนะครับเพราะว่าพอเราใส่ ของลงไปอุณหภูมิน้ำมันก็จะลดลง
อืม
ผมว่าน่าจะไม่ถึงนาทีครับต่อด้านก็น่าจะ
เพราะว่า อืมอืมอืม โอเคแล้วนะครับได้ครับเดี๋ยวพี่ตักขึ้นมาให้ แล้วก็พวกเกล็ดขนมปังที่มันอยู่ในน้ำมันเนี่ยนะฮะเราก็ตักขึ้นมาด้วยครับมันจะทำให้น้ำมันของเราอายุยาวขึ้นไม่เสียเห็นเชฟยีสต์บอกว่าสูตรประมาณอย่างเงี้ยไม่ต้องมี dipping จริงๆก็อร่อยแล้วหรือว่าบางทีทานกับแค่แบบกรีกโยเกิร์ต sour cream นะครับแต่เราขอเพิ่มรสเข้าไปนิดนึงแล้วกันพี่ขอใส่อะโวคาโดเข้าไปเพิ่มนะครับ อะโวคาโดเศษหนึ่งส่วนสี่นะครับหรืออยากใส่ครึ่งลูกเลยครึ่งลูกก็ได้นะ
ครึ่งลูกก็ได้ครับ
ครึ่งลูกก็ได้
ก็อะโวคาโดจริงๆมันมีวิธีดูอยู่ดูที่ขั้วมันนะครับ
ครับ
ถ้า
ไปแกะของเขาดูได้ใช่ไหม
ขั้วใช่ใช่ตรงเนี้ยครับถ้าแกะออกมาแล้วยังเป็นสีเขียวอยู่ก็แสดงว่ามันยังไม่ค่อยสุกเท่าไหร่
อ่า ครับ ครับ
ให้เกิดมาเป็นแบบสีน้ำตาลอ่อนเงี้ยโอเค
ครับ
ถ้าคล้ำมากก็แปลว่าสุกมาก
กรีกโยเกิร์ตมะนาวครับ ผักชีเล็กน้อยเป็นกลิ่นอาย กระเทียมสักครึ่งกลีบมะ
ครับ ชี
อืม เสร็จเรียบร้อย
ผมว่าโอเคแล้วครับผมจะเอามะเขือมา ปรุงเพิ่มนิดนึงครับง่ายๆเลยแค่น้ำมันแล้วก็เกลือพริกไทยเงี้ยครับ
ฮะ อือฮึ
มะเขือเนี่ยก็แล้วแต่ที่เราสะดวก ใส่
น้ำมัน
น้ำมัน
นิดนึงโอเค
ครับผมเพิ่มมะเขือเทศด้วยเพราะว่าเรามีหลายแบบมากเลย
ครับ มีลูกเล็ก
ผมใส่น้ำมันลงไปเพราะว่าเดี๋ยวจะปรุงด้วยเกลือและพริกไทยฮะถ้า
ครับเกลือพริกไทยนะครับ
ใช่ถ้าไม่มีน้ำมันเลยมันจะไม่เกาะ
ฮะ ทำอาหารในรายการนี้เหมือนได้อยู่นอกกรอบไงก็ไม่รู้เนาะ
ไม่ต้องกังวลครับกินเอง
ครับ นะฮะ
เรียบร้อยแล้วครับต่อไปเราก็จะมาจัดลงจานครับเพื่อจะได้รับประทานกัน
ครับ ครับ
อย่างนี้ครับ เริ่มจากเอา นี่เลยครับมะเขือที่เราทอดไว้
ครับ
เอาพวกชิ้นใหญ่ๆก่อน เสริมได้เพื่อให้มันมีรสหวานๆหน่อยนึง
อือฮึ อืมสีสวยด้วยเนาะ
ใช่ นี่เราก็ ใส่ตามใจเราเลยครับอยากจะใส่มากใส่น้อย
ครับ
แต่งได้ครับทับทิม
ครับ ครับ ครับ
ก็
มันก็ปิ๊งขึ้นมาเลยเนาะสวยงามครับ
ครับแล้วก็ผักชีครับสุดท้ายก็โรยโรยโปรยๆไปเลยครับ
โอเค ง่ายๆนะครับมะเขือม่วงเคจุน
ครับ
นะครับออกมาก็หน้าตาสวยงามแฟนๆพลพรรคนักปรุง จะได้รับอะไรจากการชมยีสต์ทำเมนูครับ
เอ่ออาจจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆในการทำอาหารครับ
ครับ
ก็คิดว่าต่อๆไปอาจจะทำอาหารที่ ทำตามได้ง่ายมากขึ้น
ครับ
สะดวกมากขึ้นอาจจะเป็นอาหารที่คนไทยเราคุ้นๆกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ
เอาละครับยังไงก็อย่าลืมติดตามชมเมนูแบบของยีสต์นะครับในช่วง Men at Work ในพลพรรคนักปรุงนะครับ
พลพรรคนักปรุง
เพื่อนๆชาว YouTube ที่รักในการทำอาหารนะครับชมรายการพลพรรคนักปรุงจบแล้วไม่อยากจะพลาดอีกง่ายนิดเดียวเองครับ Subscribe สิครับ